นี่ครับ ขึ้นจากหนองกันแล้วครับ มานึ่งถึงทึดพู้นครับ อ้ายใหญ่เพิ่นใส่มาเบิ่งดูตัวใหญ่ ฮะ อยู่พี้เหรอ ปื้ย กูบอกไงอยู่นี่ ไอ้ตุ๊ด ไอ้ตุ๊ดจับเบิ่งดู นี่ครับ อ้ายจับให้เบิ่ง โอ้ อุ้ย เจ้าสะเลยเอานี่ ทีเด็ดครับ เอาหัวซุบลงแล้วครับ ผมสิขึ้นได้อยู่บัดนี้ อย่าเอาถังขึ้นมาเด้อ แม่มึงครับ ไอ้ตุ๊ด โอ้ย ใหญ่กว่าแขนครับ โอ้ย ใหญ่กว่านี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศสระครับ สระน้อยนี่เขามาลอยเอาเบิดแล้วนี่ครับ เหลือแต่สระใหญ่ อ้ายเพิ่นกำลังสิขึ้นครับ <laughs> พู้นนะครับ เครื่องสูบพญานาค โอ้ คัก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 ครับ บรรยากาศมื้อนี้ อ้ายแอ๋มมาพอดีครับ โอ้ย เข้าเป้าแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ม่วนๆ ครับ กำลังขึ้นครับ โอ้ยครับ น้ำปานะอายะมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ม่วนๆ อีกแล้วครับ อ้ายแอ๋มครับ โอ้ย หลังปีใหม่พี่น้องนี่ เห็นบั้งอยู่นี่ บ่แม่นข้าวหลามเด้ครับนี่ หลามป๋าครับ หลามป๋าครับนี่ เฮ้ย นี่ครับ ทีเด็ดอ้ายแอ๋มครับ โอ้ยครับ ปลาหยังก็ อ้ายแอ๋มเอิ้นปลาเสื่อมเนี่ย สิได้กินแต่ปลานี่แหละครับ นี่ครับ ทีมงานอ้ายแอ๋มครับ โอ้ย ความสุขครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ต้มปลาค่อใหญ่เอานี่แดง ป๊าดครับ สังเกตหางครับ ใบพัดส่ำฝ่ามือเนี่ย นี่ครับ แซ่บๆ โลดครับมื้อนี้ คักหลายครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ สิเทหลามป๋าครับมื้อนี้ บ่มีถ้วยใส่ โอ้ นี่เด้หม้อนี่ มึงเทถิ่มนี่ อุ้ย สิไปยากหยัง นี่อุปกรณ์เฮาครับ อุ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนา อย่าไปถามหาถ้วยหาซาม เอาแดงเทได้ไหม เอา มันสิฮ้อนหยังบักไม้ไผ่
อันเด้ อันเพิ่นใส่ถุงมือน่ะ มาจับมา
เอาเต้มาเท มาสังเกตเบิ่งครับนี่
มันฮ้อน มันฮ้อน เอ้า
ยังหลายบั้งอยู่เด้ครับ เทบั้งนี้ซะก่อน โอ้ ทีเด็ดเฮาครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ยัดขนาด
ออกบ่ฮะ ยัดแน่นโพดว่ะ โอ้โห พี่น้อง โคโลยออกมาแล้ว
สุกอยู่บ่เฮ้
โอ้ย สุกจนเปื่อยตกลงมาฮะ เนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ มันเปื่อยเบิดแล้วเต้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ พุ้นนะครับ ความสุขหลายครับพี่น้อง นี่ครับ สองวงครับ
โก้งๆ สู้มันเหรอ
มาวงนี้ครับ ทีเด็ดครับ พุ้นสั้นยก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 อยู่ โอ้ย บ่แม่นสั้นอย่างนี้ครับ ขาดครับ ลินมา ลินมา เอา เอา เคาะเต้ยเคาะ นี่ โอ้ยครับ โอ้ย สะออนตัวปลาครับพุ้นน่ะ
คักเนาะ สิได้เนาะ
แม่งยังคักมื้อนี้ สุดยอดครับ ม่วนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เหลืออีกบั้งหนึ่ง อันนี้เอาไว้ก่อนเหรอ
เออ ถ้าจะไม่บั้ง